ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดู Heat Exchanger อีกแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นตัวเล็กลงกว่าเดิมแต่ขนาดท่อ ตัวที่แล้วเนี่ย2 นิ้ว ตัวนี้เหลือนิ้วเดียว ก็ ผมใช้ปั๊ม2 นิ้ว ขนาด2 แรงม้าอัดน้ำเข้าไปนะครับ มันก็ไหลอยู่แค่นี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการล้าง ก็ตัวนี้นะครับ ก่อนจะรื้อ เราต้องเช็คระยะมันก่อนว่าระยะระหว่างเพจมันห่างกันเท่าไหร่ ก็ประมาณ3 เซนครึ่ง 3.6 3.5 และเราก็จะจดไว้นะครับ วัดก็ต้องวัดซ้ายขวานะครับสองฝั่งเลย 3.4 3.5 3.4 ก็ตอนนี้ก็คลายน็อตออกหมดแล้วนะครับ ของเดิมเนี่ยเขาใส่น็อตไว้แบบนี้ แต่ทางที่ถูกมันต้องเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ฝั่งนู้น เนี่ยเขาจะมีหลักสำหรับเลื่อนเพจออกมาได้ ทั้งบนและล่าง ตัวนี้ ถ้าเราใช้กับน้ำเนี่ยนานๆเนี่ยเกิดสนิมมันก็จะแน่น ต้องเคาะตีออกมา และเราถึงจะดึงเพจพวกนี้ออกมาได้ ก็เมื่อดึงได้ระยะแล้วเราก็จะดึง แผ่นออกมาได้นะครับ ประมาณอย่างนี้ ก็อันนี้คือเป็นประเก็นแผ่นแรกนะครับ สังเกตว่ามันจะเป็น โอลิงหุ้มทั้งสองอันเลย เดี๋ยวเราไปดูประเก็นแผ่นที่2กัน มันจะแตกต่างกันยังไง เดี๋ยว อันนี้คือมันจะเป็นสองฝั่งนะ จะเห็นไหม ระหว่างฝั่งที่เป็นสีขาวกับสีครีมๆอย่างเงี้ย ฝั่งเนี้ย จะเป็นฝั่ง เคมี ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งน้ำ อันนี้ก็เหมือนกันฝั่งเคมีฝั่งน้ำ ก็คือจะแยกซ้ายขวาแบ่งครึ่งกันไป แต่ ตัวของเขาเนี่ย มันจะไม่ใช่อย่างนั้น มันจะ เพราะเมื่อ ผ่านมาด้านหลัง เห็นไหม ฝั่งเคมีเนี่ย เขาจะทะลุมาฝั่งนี้ วิ่งมานี่เลย วิ่งมาห้องนี้ และก็ไปรูนี้ แต่ฝั่งน้ำเนี่ย จะถูกประเก็นกั้นไม่ให้วิ่งเข้ามาอยู่ เพราะมันจะวิ่ง น้ำสลับกับเคมีแยกกันไปเห็นไหม แผ่นต่อมา น้ำจะเข้ามาฝั่งนี้แทนแล้ว มันก็จะมาไหลฝั่งนี้แล้วออกมานี่ ส่วนเคมีเนี่ย จะวิ่งผ่านอย่างเดียวโดยที่มีซีลตัวนี้กั้นอยู่ ไม่ให้เข้ามาปนกัน ก็จะเป็นอย่างนี้ต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆครับ จนถึงแผ่นสุดท้าย แผ่นสุดท้ายมันก็จะแตกต่างแผ่นอื่นคือ เขาจะเป็นรูปิดเลย คือน้ำมาถึงตรงนี้ไม่ว่าจะเคมีหรือน้ำยา ก็จะมาจบที่ตรงนี้ ท่อบน และก็ท่อล่าง โดยที่ระหว่างนั้นน่ะมันจะเป็นเหมือน เส้นผ่านวิ่งลงไปโดนบังคับวิ่งลงไปเรื่อยๆอยู่ ก็หลังจากประกอบเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมารีเช็คดีว่า ระยะเนี่ย มันได้ตามนั้นไหม อันนี้ก็ได้ 3.5 นะครับ 3.6 อยู่ 3.5 นี่ก็ 3.5 นะครับ ตัวนี้ 3.6 ด้วย โอเคอยู่ 3.5 ระยะใกล้เคียงครับได้อยู่อย่างนี้ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ก็หลังจากล้าง Heat Exchanger ไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ มาทำการทดสอบโดยที่ ใช้ปั๊มเดิมสายยางเดิม เปลี่ยนแต่ตัว Heat Exchanger ก็ผลปรากฏว่าแรงขึ้นกว่าเดิมมากมายเลยครับ งานล้าง Heat Exchanger ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ